นะครับ สามเหลี่ยม เอส ที ยู นะครับ มีด้าน เอส ที ยาว ยี่สิบแปด แล้วก็มีด้าน ที ยู ยาว เก้าสิบหก สองด้านนี้เป็นด้านที่ตั้งฉากกัน มันเป็นด้านประกอบมุมฉากถูกไหมครับ เออเพราะฉะนั้นต้องจับมันยกกำลังสองแล้วบวกกัน แล้วมันถึงจะไปเท่ากับ เอ่อ เอส ยู กำลังสองนะครับ อันนี้จะเขียนสมการได้ว่า เอส ยู กำลังสอง จะเท่ากับเอาด้านที่มันตั้งฉากกัน เอามายกกำลังสองแล้วบวกกันนะครับ เอส ที กำลังสองบวกกับ ที ยู กำลังสอง เอส ที ตั้งฉากกับ ที ยู เพราะฉะนั้น เอส ที กับ ที ยู เป็นด้านประกอบมุมฉาก เอส ที กับ ที ยู เป็นด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉากนั้นให้เราเอามันยกกำลังสองแล้วบวกกันนะครับ ให้จับมันยกกำลังสองแล้วบวกกันนะครับ มันจะไปเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากคือเจ้าด้านเฉียงเฉียงยกกำลังสองอ่ะมาต่อกันนะครับแทนค่ากันเลยนะครับ เอส ยู กำลังสองเท่ากับ เอส ที คือยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปดกำลังสอง ที ยู คือเก้าสิบหก เก้าสิบหกกำลังสอง ยี่สิบแปดกำลังสองคือยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด เก้าสิบหกกำลังสองคือเก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดเท่ากับร้อยเก้าสิบหกคูณสี่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เก้าสิบหกคูณเก้าสิบหก ห้าเจ็ดหก แปดสิบเอ็ดบวกห้าเป็นแปดสิบหก แปดหกสี่เก้าเอ็ดเก้าสองหนึ่งหกเมื่อบวกด้วยเจ็ดแปดสี่หมื่นหนึ่งพอดี เอส ยู ยกกำลังสองหมายถึง เอส ยู คูณกับ เอส ยู เลขตัวเดียวกันคูณกันแล้วให้ได้หมื่น เด็กๆลองนึกดูครับอะไรครับ เลขตัวเดียวกันคูณกันแล้วได้หมื่น จำนวนเดียวกันคูณกันแล้วได้หมื่นลองนึกดูลูกอะไรลูก ร้อยคูณร้อย เหมือนซื้อหวยเลยเนาะ งั้น เอส ยู คูณ เอส ยู เท่ากับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เอส ยู ก็เลยเท่ากับหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเซนติเมตร อ่ะพอจะเห็นวิธีการนำมาใช้ยังครับ งงๆไหม เออ หาความยาวด้าน เอส ยู เอส ยู ยาวเท่ากับร้อยเซนนะครับ